ตัวเมีย แต่เขาเหมือนกัน จมูกดำ น้องเพชรไปไหม น้องเพชรเป็นตัวผู้นะ
ฝีมือแหน่เด้อพี่น้อง ขออ้างผลงานแหน่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ว่าอ้างง่ายๆ เด้ ข้อยปลูกตั้งโดนเด้ กว่าจะได้มาอ้าง มันบ่แม่นสิได้อ้างง่ายๆ เด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า มันบ่แม่นได้ง่ายๆ เด้พี่น้อง มันบ่แม่นได้ง่ายๆ เด้ค่ะ พุ้นน่ะ จักสิกินหยังพุ้นน่ะ มันบ่แม่นได้ง่ายๆ เด้อ สิได้มาอ้าง มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้อค่ะ ขออ้างแหน่เด้อ อันนี้ของใหญ่ อันนี้ของน้อย อันนี้ของน้อย อันนี้เห็ดน้อย อันนี้ไข่น้อย อันนี้มีทั้งหอยน้อยหอยใหญ่ สะละละ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ขออ้างแหน่เด้อ อ้างแหน่เด้อค่ะ ตำไหมพี่น้อง คิดอยากไหมพี่น้อง คิดอยากไหม ตำแล้วก็ต้มใส่ไข่ ต้มใส่ไข่แล้วก็ลวกผัก จ้าพี่น้อง เห็ดอันนี้กินหยังกะแซ่บ กินกับหยังกะแซ่บ ต้มเนี่ย โอ้ย หอมห่วยๆ พุ้นเด้อพี่น้อง นี่เห็ดอันนี้อร่อย อร่อย สุดใจค่อยคัก แล้วแก้วตาสัญญาต้องกลับเมียบ้าน เพราะว่าแมวนั้นยังรออาหารจากเรา มื้อนี้วันศีลหรือวันหยังพี่น้อง เห็นเขาขายดอกไม้กันแล้ว วันอะไรเนาะ ไม่ได้ซื้อหมากไม้หมากไร่มาเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว็นจะตกดินนะ ทางนี้ไอ้พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วค่ะ ทางนี้พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วค่ะ พระจันทร์อยู่สูงกันเด้อ อันจะตำมันไฟค่ะ ตะวันก็จะตกดิน ไอ้อีเกิ่งก็ขึ้นแล้วพี่น้อง จะโอ้ย โอ้ย นอนอนอ สวนห่างๆ นี่แหละพี่น้อง ห่าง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  อะไรก็ทำมันก็ห่างหมดเลย ยามแลงเป็นตาแพงแท้เด้ แลงมันจะสวยกว่านี้นะ สวยเท่าใด เท่าใดแล้วได้ไฟสวย เป็นตาแพงแท้เด้พี่น้อง คุณเอ๋ย ผ่านมาทางนี้ทุกวัน งามอีหลีเด้อ บ่แม่นงามเล่นๆ นี่พี่น้อง หาถ่ายรูปไปนำเด้อ คนฮัก